มหัวใจกอดๆมา พี่แจม วันนี้สรุปจะร้องเพลงไหม พี่แจม น้องจะไปร้องด้วย พี่นัทบอกว่ากินผักด้วยครับ เดี๋ยวอ้วน อ๋อโอเค กินผักไม่อ้วน โอเค กินผักจะได้ไม่อ้วน ใช่ คุณบ้านไม่กี่บาทสวัสดีค่ะ รักหน้าอาหารใต้นะคะ อีหลีบอกว่าสันอีหลี อีหลี อีหลี ขึ้นบ่ขึ้นบ่เว้าอีหลีได้นี่ค่ะ แต่ว่าอย่าขึ้นดึกเด้อ ถ้าขึ้นดึกน้องไปบ่ไหวเด้ ห้ามเกินสามทุ่ม <laughs> ห้ามเกินสามทุ่ม <laughs> พี่นัทบอกสวัสดีครับ คุณพี่แจมนะคะ จากพี่นัทนะคะ พี่นัทก็หัวใจบวกๆมา บ้านไม่มีกี่บาทก็ค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะลุงคำล่า <laughs> สวัสดีอีกรอบค่ะคุณละ บางที บางทีก็เนาะ มันเยอะอะบางทีเราจำไม่ได้แล้วว่าเราทักทายกันบ้างเรากลัว เรากลัวว่าเรายังไม่ได้ทักทาย เราก็หวัดดีอีกรอบเหมือนน้องแหละ ยิ่งไหลลืบๆๆๆเราอ่านมันเราทักไม่ทันอะเราจำไม่ได้ว่าเอ๊ะทักหรือยังหรือยังไม่ทักอย่างเงี้ย ขอทักอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> พี่ปูก็หัวเราะมานะคะ พี่ปูเอาครั้งเดียวจบเลยพี่ปู พี่ปูกลับมาหรือยังพี่ปูอาทิตย์หนึ่งเลยบอกแต่แอบเบิ่งอันทะเลอยู่เด้อป้าแจมบอกนัดสกลสวัสดีค่ะจากป้าแจมนะคะ มาเด้อทักทายกันแล้วแล้วก็มากินเมี่ยงกันเด้อบัดนี้เด้อทักทายกันเรียบร้อยแล้วก็มากินเมี่ยงน้ำกันเด้อบัดนี้ มากินเมี่ยงแซ่บๆน้ำกัน นี่ ใส่ใบโหระพา ซื้อตลาดนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ เครื่องก็เลยน้อยหน่อย เสียดายนะเสียดายน้ำจิ้มอะคิดว่าจะแซ่บจมน้ำจิ้มเยอะจมเรื่องน้ำจิ้มพี่น้อง อืม พี่สา พี่สาไม่สะดวกพี่สา พักได้เลยค่ะพี่สา พักพักผ่อนได้เลยค่ะพี่สา เพราะว่าพี่สาต้องตื่นเช้าไปขายของ ขอบคุณมากนะคะพี่
เปลี่ยนทำไมอ่ะ เปลี่ยนทำไม
ต้องปิด
ฮะ
เปิดไว้ดิลูกให้ลมเข้า เอ้า
เปิดหรอ
<laughs>
เปิดไว้ทำไมอ่ะ
ทุกวันก็เปิดนี่ลูก แล้ววันนี้คิดไงถึงปิดอ่ะ ให้มันถ่ายเทไงลูก เกิดยังขึ้นเนี่ย พี่สาขอบคุณมากค่ะพี่สา พี่สานอนพักผ่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ พี่สาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนบ่อยๆก็ดูแลกันด้วยนะคะพี่ๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวังไม่สบายนะ
เดี๋ยวเขาตู้เย็นอ่ะ
อาจารย์บอกว่ากินให้เห็นหน้านำแน่น้องน่านว่าสัน <laughs> มันเห็นไม่ได้ค่ะอาจารย์ เพราะว่ามุมมันแคบ ถ้าถ้าเกิดเห็นหน้าน้องมันก็จะไม่เห็นกับข้าว ก็เลยให้เลือกเห็นกับข้าวดีกว่า เลือกให้เห็นกับข้าวดีกว่าจะได้อรรถรสกว่านะคะ พี่นัทบอกเดี๋ยวปลามันน้อยใจเด้อกินปลาข้างเดียวสันเดี๋ยวหมดข้างนี้ก่อนก็ค่อยกลับใจเย็นๆพี่นัทใจเย็นๆเดี๋ยวได้กินสองข้าง <laughs> พระอาจารย์ก็หัวใจบวกๆมาลุงคำล่าบอกป๋าจันดีครับป๋าจันก็หัวเราะมานะคะ ลุงอ่าพี่คำล่าบอกนัสกลครับผมนะคะ มาเด้อจ้ามาเด้อทักทายกันแล้วก็ต่อนะคะ ต่อต่อต่อ หนูเอาใบชะพูไหมลูก นี่เป็นใบชะบู